มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจจากไปทั้งสิ้นเถิด
เอาใหม่ค่ะ อีกรอบหนึ่งให้ช้าลงแล้วก็ตั้งใจพวกเรา
ดังๆห้องเรา ห้อง
ตั้งจิต แบบนี้จริงๆจังๆแล้วก็ช้าลงกว่านี้ ไม่ต้องรีบ หนึ่งสองสาม
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่องศีลห้าพร้อมกัน ภาษาบาลีและคำแปล ทำบุญเยอะๆใส่วันพระ พนมมือขึ้น ข้อหนึ่ง ละเว้นจากกามิ มาจากคนละสำนักแน่เลย เออดีมาก ได้ทำบุญแล้วบุญอยู่ที่ใจพระอยู่ที่ใจพ่อแม่คือพระอรหันต์ที่บ้าน นะ ต้องทำบุญเยอะๆกับผู้ที่มีพระคุณกับเราครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนนะคะ ขอให้พวกเราโชคดีมีความสุข ตั้งใจเรียนและปลอดภัยในการเดินทาง ทุกแห่งนะคะ สวัสดี ไหนสวัสดีคุณครูแบบไหนลูกเอาใหม่สวัสดีค่ะมหนึ่ง สวัสดีค่ะม ไม่พร้อมกันสวัสดีค่ะมหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณครูเยี่ยมมาก
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะมสอง
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะมสองผู้ชาย
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะมสองผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะมสองทั้งหมด
สวั
สดีครับคุณครู เยี่ยมมากครับ ไม่ พอดูด่างๆขาวๆก็เลยไม่ใสไม่เป็นไรขอให้ใจใส สวัสดีค่ะมสามทุกคน สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะมสามทุกคน สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะมสามผู้ชายทุกคน
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะมสามผู้หญิงทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะมสามทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู
เยี่ยมมากเลย